คนวันเสาร์มีเสน่ห์ที่ความหนักแน่นมั่นคงจริงจัง ที่เรียกว่าใจถึงพึ่งได้เวลาที่เรามีความรู้สึกว่ายุคนี้สมัยนี้ไม่รู้ว่าใครจริงใจไม่จริงใจรู้สึกว่าไม่มั่นคงแต่ถ้าพอเจอวันเสาร์นะจะรู้สึกได้ว่าลักษณะของคนน่ะที่มีใจนะแล้วก็ปฏิบัติตัวแล้วก็มีความเสมอต้นเสมอปลายจริงจังเนี่ยคือคนวันเสาร์ดังนั้นไอ้ความหนักแน่นมั่นคงจริงจังแล้วก็จริงใจคนวันเสาร์เนี่ยมันชนะทุกอย่างใครจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ว่าถ้าเราเป็นคนวันเสาร์เนี่ยคนที่เป็นคนรักเราหรือว่าเจอเราแล้วอยากเป็นคนรักเขารู้สึกมั่นคงไปล่วงหน้าเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเวลาที่เราเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงพูดอะไรแล้วทำแบบนั้นเนี่ยก็จะพึ่งพาอาศัยแล้วก็เชื่อใจได้แน่นอนซึ่งอันนี้ชนะหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งฉาบฉวยโดยเฉพาะยิ่งนะคนวันเสาร์นะที่มีความรักในเพศเดียวกันนะก็จะเป็นคนที่สามารถใช้มนต์บันดอกนะ ผูกจิตมัดใจได้มากที่สุด